สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ <laughs> สวัสดีกันทุกคนค่ะ วันนี้ก็ ขึ้นไปบนพระธาตุอีกแล้วนะคะ ไปชมวิวหมู่บ้านโบราณลงมาทางใต้นะคะ หมู่บ้านเรือรอเหนือนั่นเองนะคะวันนี้ก็ ทำบุญถวายเพลอีกแล้วอีกตามเคยนะคะ มาวันนี้เดินมาเองค่ะ ฝนตกแต่ก็ <laughs> แดดก็ออกอยู่ <laughs> เดินมาเอง
สวัสดีค่ะ
<laughs> เดินมากับสาวร้อยแล้วก็แม่นะคะ
แม่แม่
เดี๋ยวก็พี่นาง ช่วยกันหาบขึ้นเองค่ะ หาบขึ้นเอาบุญด้วยกันนะคะ
ให้แม่แม่เขาหักขึ้นไป
ใช่
แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
แล้วก็เป็นกันหาบ
แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว ทางก้อยที่ที่ยังจะ
แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
เขายกให้อีไว้แก
เราแค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
มองยกมันไอ้ หยดหยดค่อยเอาหยดหยด อีทางใส่การนี่แบบ
เดินไปด้วยกันชมวิวข้างทางไปด้วยกันนะคะ วิวธรรมชาติ ท้องฟ้ามืดๆไม่รู้ว่าจะ แดดจะออกอีกไหม
รูปมันสวยแล้ว ถ่ายรูปไม่สวยแล้ว ท้องฟ้าไม่เป็นใจ
ไปหาชงเหมือนกันด้วย เซอร์ไม่เหมือนกัน เซอร์ไม่เหมือนกันแต่ว่าตรงเหมือนกัน
ถ้าคงเหมือนกัน เชื่อไหม ลุงเขา
กินขนมค่ะ
ลุงหน่อยเดี๋ยวที่เอามามวยกันมานะหลับแล้ว มันใช่ลุงต้นไหนใส่ลุงใช่ก็มาเปียกน้ำตา
หลับแล้ว
เฮอเลยนั่นนะ
มีจะมีแกงอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูที่
เปียกคนสีน้ำตาขึ้นมือสั่นเดินสโตมา
บนพระธาตุกัน
ท้องมืออ่ะใช่ ยังหันมันมุนขึ้นมาเนาะ วายวาย
อยู่ที่น้องหันน้ำเต้นน้ำหนาเป็นไพ่วะเนี่ย
ใช่เหรอ น้อยนางอ่ะ
อืมสามก็สีก่อน กายเฉลิมสูงข้าง
เอาเลยนะโมละย่างเติมมาดี ติดกันไป กันไป
เอามันไหลออกมา
แต่เขาทำมาขอวักเนาะเนี่ย แต่เตียวตั้งนี้นะ ขอวักโค้ยมัน
เอ อันนี้ก็ใกล้จะถึงบนพระธาตุแล้วนะคะ เหนื่อยมากขนาดไม่เอาอะไรมา ยังเหนื่อยเลย อืม
เหนื่อยเต้เหนื่อยว่า
<laughs> มีทางถนนเขาก็หล่อมายังไม่ถึงครึ่งนะคะทุกคน นี่ถึงที่นี่เองค่ะ ถึงที่นี่เองปีนี้น่าจะ เขาน่าจะเสิร์ฟปูนลงไปอีกมั้งคะ
ก็เตียก็จัดทั้ง
ใช่ ไอ้ที่หล่อทำถนนปีที่แล้วนะคะ นี่ก็ ขึ้นมาเนื้อถาดขึ้นมาเนื้อถาด
เขาว่าเขาข้างหลังใช่ไหม
เฮ็ดตั้งบุญจอมกันวันนี้
อะไร
ตั้นไหลจ่อยเข้าหาบะขึ้นไปถึงเนื้อปุ่นอยู่
อะไร
แม่เขาขึ้นไปถึงเนื้อปุ่นอยู่ค่ะ ธรรมชาติล้นๆสีเขียว เขียวชุ่มฉ่ำ
ไม่ชัด
สวยมากเลย
เหนื่อยไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยไม่ไหวแล้วก็ทนค่ะ ถอดเสื้อเลยค่ะ ถอดเสื้อเย็นสบายเลยลำก็ให้มันลำไป
ร้อนจริง
เพราะว่าลำอยู่แล้วนะคะ ไม่กลัวลำอีกแล้ว ไปเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมจุดจุดชมวิวนะคะ
โอ้ยต้อง
นี่ จะถึงแล้วแต่มาเป็นข้าวหาบนะคะ เป็นป้าข้าวหาบ
โผล่ลำนี้
พาชมวิวด้วยนะคะทุกคน โอ้ค่ะ มืดหน่อยบรรยากาศวันนี้ไม่สวย มืดมืด
จะรอหังอัน ไอ้ดงเข้าเข้าอันนั้นน้องเนี่ยมันเป็นบ้านไหมไอ้กา
โอ้อันที่ติดออกของเจนั่นนี่ไหนอีก ไหนก็ใกล้ๆก็เยอะเยอะ
มืดมืดนะคะวันนี้
อย่างเดียวอ่ะ ตาจำไว้เขาเอาไอ้ที่อันนั้นอันไอ้ยังมันเขาโคตรเลยเดี๋ยวยังอ่ะแบบพอบอกไอ้มุงมุงเนี่ยบอก
ถึงจะถึงบนพระธาตุแล้วค่ะ
ตัวผมมันหลังโตตัวก็ยำที่ยากว่าแต่ยำรู้บอก
ชมวิวเข้าไปบนบ้านนะคะ ชมวิวลงไปบนบ้าน
อันนั้นอันเจกำเนิดนี้ก็
เอาอันนั้นแค่ตัวไหนอัน
อะไรกันได้บ้าง
ฉันเนี่ย อันนี้โง่นี่ออกไปหูดออกไอ้อันนี้โง่นั่นเอาของไปไหน
เอาเราทำที่ไม่ใช่ที่เนี่ยเขาที่ที่จำว่าตายเขาก่อนนะ เนาะ
นี่ตอนนี้ก็มาถึงพระธาตุแล้วนะคะทุกคนวิวสวยมากเลยค่ะ ทำยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตอนนี้ก็มาถึงแล้ว นี่กำลังจะเตรียมกับข้าวกับของอยู่นะคะ สวยมาก วิวสวยชมวิวไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม วิวลงไปทางหมู่บ้านนะคะทุกคนนี้ก็น้องขับอยู่ เต็มกับข้าวของอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวมีแกงอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะนี่นะคะตอนนี้ก็เราก็เต็มกับข้าวสันเฟนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้เต็มใส่ นี่นะคะก็เหมือนกันหมดค่ะ รอพระมาสันข้าวอยู่นะคะตอนนี้ก็ยังไม่มานะคะทุกคน ยังไม่ได้สิบเอ็ดโมงนะคะ เดี๋ยวเอาบุญด้วยกันค่ะ สี่หานาที นี่ มะละกอจากสวนปลูกเอง <laughs> เดินบอกกันเนี่ย หนาวของจ้องห้องเลย อืม เหลืองเอเต้กำเดียวอีสังพอ หมากสังพอ นี่ว่าเมื่อกี้ว่าจะมาถ่าย ถ่ายล้างจานนะคะ แต่ไม่ได้ถ่าย <laughs> ลืมถ่ายเลยค่ะ วันนี้เราก็ล้างช้อนล้างจานเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราเราก็จะลงไปบ้านแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมวิวที่นู่นนะคะ พอดีเจอน้องแป้งมาเลยนะคะ วันนี้ <laughs> ไปเลยค่ะ นี่นะคะ บนพระธาตุสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศสวยมากๆนะคะ มองซึ้งใหญ่มาก เดี๋ยวสิ <laughs> นี่ชมวิวลงไปนะคะ บ้านโบราณ บ้านเดอรอเนอ วิวสวยมากค่ะ อยู่วันนี้ชมลงไปนะคะ ทุกคน จะมี ต้น มะขามนะคะ <laughs> สวยมาก สวยมาก <laughs> นี่เอาคำพอง <laughs> ตอนนี้ก็เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคน
สับนี้
จะเลื่อนกลับบ้านกันแล้วนะคะ ยังเลยค่ะ
ยังยังยัง
แดดก็ออกมาแล้ว เปล่า
เอาเราแหงเลยไปตายไปค่ะ
อยู่สวยท้องฟ้าสวยมากข้ามแต่ก็มีตองผางาม
ทางฝั่งงามอ่ะก็ท้ายอ่ะ
ตองผางามเพราะไทยเดียวเนี่ยไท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 ย
ท้ายไหมอ่ะ
เวียนปาก
ท้ายจ้ะ
นี่ตอนนี้ก็เลินลงมาแล้วนะคะ ทุกคน ลงเลินมาลงลง <laughs> เลินลงมาแล้วค่ะ พูดผิด <laughs> พูดภาษาไทยก็ไม่ค่อยคล่องเนาะเหลือแค่สองคนถ่ายรูปนะคะ
พูดไม่เก่ง
ถ่ายรูปก็เลยมาช้านะคะ แม่เข้าไปถึงไหนกันแล้วก็ไม่รู้
ไม่แน่อาจถึงบ้านแล้ว
<laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าที่สำคัญกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
สี่หมื่นแล้วสลอง
สี่หมื่นซับแล้วขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา
ต้องมีสปอนเซอร์แล้วนะ
ติดตามจนมาถึง วันนี้นะคะ จนมาถึงตอนนี้ <laughs> แล้ววันนี้เราก็ลงมาแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่คอยติดตามกันมาโดยตลอดเนาะคลิปนี้ก็จะพักลานไปแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ไปเลย